ตกเย็น อิงฟ้ากลับมาก็รู้สึกประหลาดใจ มันแปลกตาแต่ก็รู้สึกสดชื่น กลับมาแล้วเหรอคะคุณหนู มิวเอากระเป๋าไปเก็บให้นะ เดี๋ยว นี่ไพลินทำเองทั้งหมดเลยเหรอ ใช่ค่ะ ไม่คิดว่าจะฝีมือดีขนาดนี้ บ้านเราดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ ฉันก็คิดแบบนั้น ไปเตรียมอาหารให้ฉันด้วยนะ ไพลินเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงเหรอ อิงฟ้าเข้าไป ก็เห็นอาหารจัดอยู่เต็มโต๊ะ ทานให้อร่อยนะคะ ฉันทำอย่างสุดฝีมือเลย วันนี้เธอดูแปลกๆนะคะ มิวกระซิบข้างหูอิงฟ้าเบาๆ นั่นสิ ตกดึก อิงฟ้ามาทานอาหารมื้อค่ำอย่างเคย แต่ครั้งนี้ไพลินอยู่ในชุดเมดสุดเซ็กซี่ ฉันไม่เคยเห็นเธอทำแบบนี้มาก่อน ก็ชอบไม่ใช่หรอคะ ถ้ายิ่งทำให้คุณพอใจ คุณก็จะปล่อยฉันไปเร็วขึ้นไง แบบนี้นี่เอง งั้นไม่รอแล้วนะ อิงฟ้าเข้าจู่โจมคนตรงหน้าอย่างเคย เช้าวันต่อมา ไพลินลืมตาขึ้นและหันมองข้างๆ วันนี้แปลกแฮะ ทุกทีจะหายไป ไพลินเอ่ยและไปทำธุระส่วนตัว ในขณะที่ไพลินแต่งเนื้อแต่งตัว อิงฟ้าก็ลืมตาขึ้นและมองไปที่ไพลิน ตื่นแล้วเหรอคะ วันนี้คุณไม่ไปทำงานเหรอ ไม่อะ ฉันอยากอยู่กับคุณ อยากอยู่ หรือว่าอยากรู้ว่าทำอะไรบ้างคะ จริงๆแล้วถามมิวก็ได้นะ ฉันอยากเห็นกับตานี่ วันนี้คุณทำอะไร ฉันจะช่วยหมดเลย นี่ฉันฟังผิดไปหรือเปล่าคะ ไม่ผิดหรอก ฉันแค่อยากลองทำดูแค่นั้นเอง ได้ค่ะ หลังจากนั้นไพลินก็พาอิงฟ้าไปดูแลต้นไม้ที่พวกเธอซื้อมา ต้นไม้ทุกต้นก็ปกติดีนี่ ไม่เห็นต้องทำอะไรเพิ่มเลย คุณไม่เคยปลูกต้นไม้ คุณไม่เข้าใจหรอก ว่าต้องดูแลเอาใจใส่ ถ้าดูแลไม่ดีก็ตายได้ง่ายๆเลยนะคะ อิงฟ้าจ้องมองการอธิบายของอีกฝ่ายอย่างตั้งใจ เธอก็น่ารักนะ แต่ทำไมพ่อของเธอ ฉันรู้ ฉันถึงทดแทนความผิดนั้นไงล่ะ ครอบครัวคือทุกอย่างในชีวิตฉัน และคุณที่ต้องเสียที่พึ่งสุดท้ายไป ฉันเข้าใจมันดี สามเดือนต่อมา ในระหว่างที่กำลังทานข้าวกันอยู่ เสียงอ่อนนั้นดังขึ้น มิวไปดูให้นะคะ เดี๋ยวฉันไปเอง ไม่มีใครมาบ้านฉันนานแล้วนี่ อิงฟ้าเอ่ยและลุกออกไป เมื่อเปิดประตูคนคนนั้นก็สวมกอดเธอทันที อิงฟ้า ฉันขออยู่กับแกสักพักได้ไหม ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ แล้วแฟนแกล่ะ เขาทิ้งฉันแล้ว เขาเพิ่งไล่ฉันออกจากบ้าน แกให้ฉันอยู่ด้วยสักพักนะ เข้ามาก่อนสิ ขอบใจนะอิงฟ้า นั่งก่อนสิ ทานข้าวเย็นด้วยกัน โห ของดีๆทั้งนั้นเลย เออ แล้วคนสวยนี่ใครเหรออิงฟ้า เธอชี้ไปที่ไพลิน นี่ไพลิน เธอมาช่วยงานที่บ้านฉันน่ะ งั้น ก็แปลว่าไม่มีเจ้าของใช่ไหมแก อิงฟ้ารู้สึกแปลกใจกับเพื่อนคนนี้มาก เธอชื่ออะตอม เป็นเพื่อนสนิทสมัยม.ต้น และไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่เลย แต่ทำไมวันนี้ถึงมาขอความช่วยเหลือกับเธอ วันต่อมา เมื่อทุกคนไปทำงานหมด ก็เหลือเพียงไพลินกับอะตอม ไพลินออกมารดน้ำต้นไม้อย่างเพลินใจ ทำอะไรเหรอคะ ให้อะตอมช่วยไหม ไม่เป็นไรค่ะ แล้วนี่ไม่ได้ออกไปกับเขาเหรอคะ ไม่หรอกค่ะ ไม่ได้ทำงานกับอิงฟ้าสักหน่อย ให้อะตอมช่วยทำนะคะ ระหว่างที่คุยกัน อะตอมก็เอาแต่มองสัดส่วนของไพลิน เพราะเธอนั้นใส่เพียงชุดนอนบางๆตามความเคยชิน งั้นฉันไปแต่งตัวก่อนนะ มันไม่สุภาพ ไม่เป็นไรค่ะ อะตอมไม่ถือ เดี๋ยวช่วยรดน้ำนะคะ ทันใดนั้นน้ำจากสายยางก็โดนไพลิน ทำให้เห็นสัดส่วนได้ชัดเจนมากขึ้น อะตอมถึงกับตะลึงเลยทีเดียว ขอโทษนะคะ ไพลินก้มมองตัวเองและรีบไปเปลี่ยนชุด เรื่องเมื่อกี้ขอโทษจริงๆนะ ซุ่มซ่ามไปหน่อย คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะคะ ดีใจจังที่ไม่โกรธ แล้วทำอะไรต่อคะ ช่วยเอาดินมาเติมกระถางพวกนี้หน่อยค่ะ ได้สิคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เหนื่อยจัง พักก่อนดีไหมคะ อืม เอาสิ ทั้งสองจึงเข้าไปพักในบ้าน และเปิดทีวีดูไปพลางๆ อะตอมไปเอาน้ำให้นะคะ ไพลินพยักหน้ารับ ในขณะที่เธอกำลังยื่นน้ำให้ เธอก็ทำหกใส่ไพลินอีกแล้ว เธอจึงรีบหยิบทิชชู่มาเช็ดให้ ซึ่งตำแหน่งที่หกก็คือหน้าอกของไพลิน เดี๋ยวฉันเช็ดเองค่ะ ไม่เป็นไร อะตอมเป็นคนทำหกต้องรับผิดชอบ ในขณะที่เธอเช็ด มือของเธอก็บีบเค้นเนินเขาจนไพลินตกใจ จะทำอะไรคะ ไพลินผลักออกแล้วรีบเข้าห้องไป อะไรกันเนี่ย ทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะ ไพลินจึงอยู่ในห้องจนอิงฟ้ากับมิวกลับมา เอ๊ะ ทำไมวันนี้ไพลินถึงไม่ทำอาหารรอ อิงฟ้าจึงเข้าไปดูที่ห้อง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ปวดหัวนิดหน่อยค่ะ งั้นพักผ่อนนะ อิงฟ้าลูบหัวเบาๆ พรุ่งนี้มิวต้องไปด้วยไหมคะ ไปสิ ทำไมหรอ เปล่าค่ะ วันต่อมา ไม่ว่าไพลินจะทำอะไร อะตอมก็ตามดูตลอด และพยายามเข้าใกล้ไพลินจนเธอรู้สึกไม่ไหว คุณคิดจะทำอะไรคะ อะตอมอยากได้คุณเป็นเมียไงคะ ความจริงแล้วฉันเป็นของอิงฟ้านะ อะตอมรู้ แต่อะตอมอยากได้คุณมากเนี่ยคะ ตรงสเปคทุกอย่าง ขนาดมองผ่านรูเล็กๆยังถูกใจ ต้องขอบคุณที่มีธุระแถวนี้นะคะ ถึงทำให้เจอคุณ งั้นเรื่องทั้งหมดที่คุณบอกอิงฟ้ามันคือเรื่องโกหกใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะอะตอมไม่เคยเห็นใคร perfect เท่าคุณมาก่อน เขาพูดและเข้าหาไพลินช้าๆ และผลักตัวเธอลงบนโซฟา ร่างสวยกระทบลงบนโซฟา พลางโดนกดแขนเอาไว้ ทำให้เธอไม่มีทางสู้ เธอจึงร้องขอให้คนช่วย ไม่ได้ผลหรอกค่ะ อิงฟ้าทำบ้านเก็บเสียงอย่างดี อยู่ๆ เสียงประตูก็เปิดออกมา อิงฟ้า เธอชะงักและรีบลุกออกจากตัวไพลิน อิงฟ้าเข้าไปใกล้ๆ และตบเข้าที่ใบหน้าของอะตอม ฉันคิดอยู่แล้วเชียว ร้อยวันพันปีไม่เคยนึกถึงหน้าฉัน รีบไสหัวออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะทำอะไรมากกว่านี้ เธอกลัวมากและรีบออกไปทันที อิงฟ้าเข้าไปกอดไพลินที่นั่งอยู่ด้วยความกลัว ไม่เป็นไรนะ เธอปลอบอย่างอ่อนโยน ถึงฉันจะเคยทำกับเธอแบบนั้น แต่ฉันจะไม่ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นอีกต่อไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมา มิว ฉันฝากกิจการสักพักนะ ฉันมีธุระต้องไปจัดการ ได้ค่ะ อิงฟ้าพาไพลินไปยังต่างประเทศ คุณคงไม่ได้คิดว่าฉันจะเอาคุณมาขายใช่ไหม ฉันไม่คิดร้ายแบบนั้นตั้งนานแล้วล่ะ อิงฟ้าจึงอมยิ้มออกมา